รองนายใหญ่ภาคห้า ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ ที่จุดตรวจผาหงส์ อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจตรี กฤษฎาพล ยี่สาคร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมได้มอบสิ่งของต่างๆ รวมทั้งอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตั้งจุดตรวจสกัดจุดคัดกรอง และจุดตรวจการปฏิบัติตามแนวชายแดนในพื้นที่ภูธรจังหวัดเชียงใหม่ อันสืบเนื่องมาจากประกาศผ่อนผันแรงงานต่างด้าวให้อยู่และทำงานในราชอาณาจักร อาจส่งผลให้มีขบวนการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง โดยมีรองผู้กำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ให้การต้อนรับ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน